สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเอเมนูปลากระพง นึ่งซีอิ๊วค่ะ กำลังนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ เห็ดหอมเราก็เอาแช่น้ำก่อนค่ะ พอนิ่มแล้วก็สไลด์เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาฝาปิดเนาะ แล้วก็ นึ่งไว้ให้เขาสุกแล้วเรามาทำน้ำราดกันนะคะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาผัดจ้าเฮาก็ซอยขิงเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ต้นหอมจ้า เห็ดหอม แล้วก็เห็ดธรรมดาค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยนะคะ เราจะผัดนะคะ ขิงลงไป ผัดขิงแล้วก็ เอาเห็ดใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราจะปรุงนะคะทุกคน แล้วก็ปรุงนี่แหละ ซอสของเรานี่แหละ ซอส ฟ้าเขียว ซอสซีอิ๊วขาว อันนี้คือผงรสดี ใส่ ซอสหอยนางรมด้วย ค่ะ เราจะเติมน้ำนิดนึงเนาะ เติมน้ำนิดนึงยังมันแห้งเนาะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำเติมเติมน้ำไปแล้ว ไม่นิดนึงหรอก เพราะว่าต้องเอาราดราดปลาเนาะ แล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลของเรา ปึ๊บ ใส่ตามใจนะคะ น้ำตาลเนี่ย ใส่หอมลงไปค่ะ ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็นึ่งไว้เนี่ย นี่จ้ะ สุกแล้วค่ะ พอตัวนี้เสร็จแล้วก็เอาราด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วยค่ะ เติมความเผ็ดความ รสสีสัน พริกชี้ฟ้าซอยๆ นะคะ มีชิมรสชาติเลยค่ะ ชิมรสชาติดู อืมใช้ได้แล้วปิดไฟเลยค่ะ พี่น้องตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่สิราดปลาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะปลาเฮาก็สุกจักหน่อยหรือว่าต้มโดนไปนิดนึงแต่เราชอบแบบนี้เนาะตอนนี้ก็มาเทราดเลยจ้ะ โอเค นี่ ปึ๊บ แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า ปลาราดซีอิ๊ว เห็ดหอม มีเห็ดหอมกับเห็ดธรรมดา อร่อยอร่อย กลมกล่อม วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ปลากระพงราดซีอิ๊วเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณค่ะบาย สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเมนูปลากระพง ซีอิ๊วค่ะกำลัง ร้อนๆอยู่เลยค่ะมากินนำกันค่ะ <laughs> มาค่ะมาขอบคุณนะคะ